ถ้าคนบอกว่าผมต้องใช้ชีวิตในสังคม แต่ชีวิตในสังคมมันนำไปสู่ความขัดแย้ง เช่น ผมจะไปทำงาน ผมก็ต้องแย่งตำแหน่งกับเพื่อน เพื่อให้ได้ตำแหน่งสูงๆ จะไปเรียนก็ต้องสอบแข่งกันเข้า จะทำอะไรต่างๆ มันต้องมีการแย่งกันหมด และต้องเอาชนะคนอื่น มันก็แปลว่าชีวิตถูกบังคับให้ไม่ได้ทำตามหลักธรรมะ แล้วเราจะอยู่ยังไงอย่างมีความสุขอย่างไม่ขัดแย้งครับ
คนเราเนี่ยมันต้องมีความขัดแย้ง
ครับ
เพราะว่าคนมันต่างคนต่างหัวใจต่างคนต่างความเห็น ในร่างกายของเราเนี่ยมีใจเป็นตัวสั่งการ
ครับ
ถ้าหากว่าใจเราสามารถ มีอยู่ในความปกติได้ ก็สามารถที่จะแก้ไขเรื่องเหล่านี้ได้
ครับ
การที่จะอยู่ปกติได้นั้น
ครับ
ก็ต่อเมื่อเขามีสมาธิ ทีนี้ถ้าหากว่าไม่มีสมาธิจิตใจของเรานี่มันก็เหมือนกันกับรถไม่มีเบรก
อ๋อ
เออมันก็อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นเรื่อย
อ่าเดี๋ยวก็ไปชนเขาเดี๋ยวก็ไปชนเขาไม่มีเบรก
ทุกระยะ เอ่อเพราะอะไรเพราะว่า ต่างคนก็ต่างต้องแข่งขัน
ครับ
แข่งขันทางเศรษฐกิจแข่งขันทางวิชาการ
ครับ
สารพัดแข่งขันเพื่อเอาชนะ
ครับ ครับ
อพอชนะก็หัวเราะพอแพ้ก็ร้องไห้
ครับ
แล้วทีนี้ก็ก่อกรรมก่อเวรกัน
ครับ
แกฆ่าฉันได้ฉันก็ฆ่าแกมั่ง
ครับ
อะไรอย่างนี้มันก็จะไม่ไม่จบ
มีแต่ความทุกข์หมดเลย
เรื่องเรื่องมันก็ ต่างคนก็ต่างอยู่ในความที่ ไม่มีความสุข
ครับ
เมื่อเราทำสมาธิสมาสมาธิที่ถูกต้อง
ครับ
ก็ผิดพลังจิตเมื่อผิดพลังจิตพลังจิตก็เพิ่ม เราสามารถที่จะ มีปัญญานะเมื่อเขาพูดมาเช่นอย่าง คนที่มีสติเขาด่าว่าเราเป็นหมา
ครับ ครับ
ก็เราไม่มีหางเนี่ย
ครับ
แกมันพูดผิด
อ๋อเราก็ไม่โกรธ
มันก็ไม่โกรธ ทีนี้ถ้าหากว่าไม่มีสติมึงว่ากูเป็นหมามึงก็หมาเหมือนกัน
อ่า
แล้ว
ก็เลยกัดกันสองตัว
แล้วเอาเอาแน่
ครับ
ผลของสมาธินี่คือการสร้างประสิทธิภาพ ให้แก่คน รู้จักควบคุมจิตใจ แล้วก็จะเกิดความอยู่เย็นเป็นสุข